สวัสดีนะครับ วันนี้ออกหมายแต่เช้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกหมายนะครับ มา มาแถวหมายราชสารนะครับแถวราชสารพอดีคลอง เอ่อเกษตรกรก็สูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้านาน้ำมันก็เลยแห้ง นะครับ ในคลองน้ำก็จะเหลือน้อยๆประมาณนี้ครับ จ้าๆหน่อยนะครับ เนี่ยน้ำจะเหลือประมาณนี้ ครับผมลุ้นดูครับว่าวันนี้จะมีแต้มเปล่าวันนี้มาคู่กับ มือสอดนะครับ หนุมาน ลำหมานลำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผม อาทิตย์ที่แล้วก็เปิดตาไปแล้วครับยี่สกดูสิว่าอาทิตย์นี้จะเปิดตากับอะไร ครับผมลุ้นกันดูครับผมไปลุ้นกันต่อครับผม จวด ช่อนลอยมาแล้วครับไปช่อน ช่อน โดนครับโดนโดนโดนแล้วโดนโดนครับโดนครับสู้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  โดนโดนแล้วครับโดนแล้ว
แต้มสองก็มาครับ แต้มสองก็มาช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ครับผม แต้มสองก็มา ช่อนใหญ่ มาโดยดี มาซะโดยดี ช่อนไม่ชะโดไม่รู้ ตัวเอฟเลย ช่อนไม่ชะโดไม่รู้ตัวเอฟเลย โอ้โหช่อนครับ นี่ โอ้โห อย่างใหญ่เลยครับ โอ้โหปลาช่อน นี่ครับไซโลครับผม โหแต้มสองก็มาไปต่อครับผม หวานเจี๊ยบสายล่าเซราะกราว ไป โดนครับ โดนครับช่อนใหญ่ โดนครับ ลอยมาสวยๆนะครับ โดนครับ โดนครับช่อนใหญ่ โดนครับ โดนแล้วโดนแล้วช่อนใหญ่แต้มสามมาแล้วครับ โอ้ สวยงามครับผม ช่อนใหญ่ๆ ไซโล แต้มสามครับมาแล้ว แต้มสามมาแล้ว ลอยมาสวยครับตัวนี้ อืมเข้าเป๊ะเลยครับ แต้มสามช่อนใหญ่ๆครับผม ไปไปต่อครับผมลุยจวด แต้มสามครับผม นี่ช่อนใหญ่ๆครับผมโอ้โหแต้มสาม มาเลยครับช่อนใหญ่ๆสวยงามครับสายล่าเซราะกราวหวานเจี๊ยบไปต่อครับผมลุยจวด
โดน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 ไปช่อน โดนครับไปช่อนใหญ่ไปช่อนใหญ่ โดนแล้วโดนแล้วมาซะด้วยดี มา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  โดนแล้วครับไปช่อนใหญ่ครับผม โดนแล้วไปช่อนใหญ่ครับ มาซะด้วยดี อุ๊ย อืม อุ๊ยอืม มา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 เอ้ยอืม อุ๊ย
แต้มที่สี่ครับผม แต้มที่สี่สวยงามครับอืมช่อนครับผมไซโล แต้มที่สี่ นี่สายล่าเซาะกราวหวานเจี๊ยบไปต่อครับผม
ปลาอะไรล่องมาดำๆครับ ปลาอะไรล่องมาดำๆ ใกล้จะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ
มันขึ้นจิบปลาอะไรไม่รู้ มันขึ้นจิบปลาอะไรไม่รู้ โอ้ มันขึ้นจิบตรงนู้นนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหปลาช่อนครับผม โอ้ยบอลกักเลย ใหญ่นะครับ โอ้โหปลาช่อน ปลาปลาช่อนครับ โอ้โห แต้มสุดท้าย โอ้ มันขึ้นจิบริมนู้นนะครับเลยยิงใส่ โอ้โห ช่อน โอ้ โอ้ ปลาช่อนครับผมโอ้ยตัวนี้ ยักษ์ครับผม สุดยอดครับผม โอ้ โอ้ย ยังไงนะครับ นี่ ช่อนโอ้โหแต้มที่ห้า สวยงามครับผมสุดยอดหวานเจี๊ยบสายล่าเซาะกราว จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีนะครับ วันนี้ออกหมายแต่เช้าเลยนะครับก็เย็นแล้วเนาะ ห้าโมงแล้วครับ <laughs> ยังไม่เลิกห้าโมงก็ยังไม่ถอยนะครับ แต่ว่าพอมีผลงานนะครับผมมาดูผลงานกันเลยครับผม แต้มแรกครับผม แต้มแรกชะโดครับ สวยงามครับผม แต้มสอง ปลาช่อนครับผม แต้มสาม แต้มสามปลาช่อนครับผม แต้มสี่ ช่อนใหญ่ครับผม นี่ แต้มห้าบิ๊กบิ๊กเลยครับ ช่อนใหญ่ครับผมครับผม โอ้ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับถือว่าหมานอยู่ครับผม นี่ตัวหมานอยู่นี่ครับ นี่ตัวหมานอยู่นี่ครับ อืม หนุมานทำงานอีกแล้วครับผม โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับออกหมายก็มี ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับหนุมานวันที่สองนะครับวันแรกที่ออกยี่สกตัวใหญ่นะครับหนุมานทำงานไปแล้ว อันนี้อาทิตย์ที่สองนะครับออกก็ถือว่าห้าแต้มยิงผิดเยอะครับผมเพราะว่า มันยังไม่ชินมือเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีแต้มเนาะ เมื่อเช้า เอฟ ซี ก็โทรมาตั้งแต่เช้าเลยครับเซอร์ไพรส์ เอ่อกำลังทานข้าวอยู่ยังไม่ได้ออกหมายเลยครับ เอฟ ซี ถามว่าวันนี้ออกหมายเปล่าสั่งปลาช่อนเลยนะครับนี่ลาบปาก <laughs> สุดยอดครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ปลาช่อน เตรียมตัวได้เลยครับผม <laughs> สั่งปลาช่อน เอฟ ซี ทางโรงงานนะครับผมจัดไปครับผมปลาช่อนใหญ่ๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็พอได้ออกสนุกกันนะครับพอได้มีแต้มส่ง เอฟ ซี นะครับก็ยังไง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากติดตามกดถูกใจหรือว่าคอมเมนต์แล้วก็กด ติดตามในเพจได้นะครับผมเพจสายล่าเซาะกราวหรือว่าทาง YouTube นะครับผมรับชมทาง YouTube ได้นะครับ YouTube ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมยังไงก็มีผลงานผมก็จะส่งเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องสายล่าเซาะกราวด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็สายล่าเซาะกราวได้ออกได้ส่งผลงานนะครับก็สายล่าเซาะกราวขอลาแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าตามกันใหม่ว่าจะหมานหรือเปล่าครับผมไปสวัสดีครับผม ส่งผลงานวันนี้ครับผม ชะโดหนึ่ง ช่อนสี่ ห้าแต้มโหดโหด สายล่าเซาะกราว หวานเจี๊ยบ